สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ช็อตประวัติศาสตร์นะครับศุภณัฏฐ์เหมือนตาโบกธงตามหมากรุก โมโต จี พี สองพันยี่สิบห้า การแข่งขันระดับโลก ศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับกองหน้าดาวรุ่งทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด สร้างโมเมนต์ประวัติศาสตร์เมื่อได้รับเกียรติให้ทำหน้าที่โบกธงตามหมากรุกในการแข่งขันระดับโลก โมโต จี พี สองพันยี่สิบห้า ที่สนามหนึ่ง พี ที Grand Prix of Thailand สองพันยี่สิบห้า ณ ช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ การแข่งขัน โมโต จี พี ที่ประเทศไทยถือเป็นหนึ่งในรายการที่ได้รับความสนใจจากแฟนบอลมอเตอร์สปอร์ตทั่วโลก โดยปีนี้จะเป็นอีกครั้งที่สนามช้าง International Circuit ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพเปิดฤดูกาล ซึ่งนอกจากจะเป็นสนามแข่งระดับโลกแล้ว ยังถือว่าอีกหนึ่งโอกาสที่วงการกีฬาไทยจะได้เฉิดฉายบนเวทีระดับโลกอีกด้วย การที่แบงค์ศุภณัฏฐ์เหมือนตาได้รับเลือกให้ทำหน้าที่โบกธงตามหมากรุกในปีนี้ ก็ถือเป็นเกียรติยศครั้งสำคัญที่สะท้อนเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่างฟุตบอลและมอเตอร์สปอร์ต โดยศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับเป็นนักฟุตบอลไทยคนที่สองในประวัติศาสตร์ที่ได้รับหน้าที่สำคัญเช่นนี้ในมอโต จี พี การแข่งขันระดับโลก ด่วนลุงเนใส่ประโยคเด็ดสุดคมเปรียบการจัดฟอร์มูล่าวันหลังลือหนักรัฐบาลเล็งจัด เนวินชิดชอบนะครับได้ใส่ประโยชน์เด็ดสุดคมเปรียบฟอร์มูล่าวันเหมือนหมาเห็นเครื่องบินหลังลือหนักรัฐบาลสนใจจัดในกรุงเทพ เพจสรายุทธสุทัศนจินดากรรมกรข่าวเปิดเผยแพร่คลิปบทสนทนาของนายเนวินชิดชอบเกี่ยวกับเรื่องที่รัฐบาลสนใจการแข่งขันฟอร์มูล่าวันส่วนโมโต จี พี ยังไม่แน่นอนเรื่องของการตัดสินใจจัดแข่งขัน นายเนวินกล่าวว่ารัฐบาลก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะเอายังไงกับการจัดการแข่งขันโมโต จี พี ซึ่งประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้การท่องเที่ยวกับประเทศไทยอย่างเป็นรูปธรรมมาแล้วแต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลพยายามจะไปทำฟอร์มูล่าวันเราก็จะเห็นได้ว่าหลายๆประเทศที่เคยจัดฟอร์มูล่าวันเขาเริ่มหยุดแล้วเพราะว่าการตลาดเนี่ยมันแคบ ความมีอารมณ์ร่วมกันมันแตกต่างจาก โมโต จี พี โดยสิ้นเชิง โมโต จี พี เนี่ยเรื่องสองล้อมอเตอร์ไซค์ทุกคนมีโอกาสเป็นเจ้าของได้สัมผัสใกล้ชิดนะครับแล้วก็ซึมซับนะครับแต่ฟอร์มูล่าวันเนี่ยมันเหมือนหมาเห็นเครื่องบินอะขอดูครั้งเดียวแล้วพอแต่การถามว่าการลงทุนของรัฐที่มีต่อฟอร์มูล่าวันเนี่ยในการสร้างอีเวนต์ระดับโลกเนี่ย ผมได้ข่าวว่าจะไปจัดที่กรุงเทพเนี่ยผมยิ่งรู้สึกสยองแทนคนจัดแล้วก็สยองแทนคนกรุงเทพเพราะว่าไปจัดที่ไหนนะครับอ่าลงทุนเท่าไหร่แต่ในขณะเดียวกัน โมโต จี พี ซึ่งเราทำประสบความสำเร็จมาแล้วและมันยั่งยืนแล้วนะครับจะหมดสัญญาปีหน้า ดอน่าเขาก็ถามมาที่บุรีรัมย์คุณจะเอายังไงผมก็ตอบไม่ได้เพราะผมไม่ใช่รัฐบาลผมคือบุรีรัมย์ซึ่งคนบุรีรัมย์คนหนึ่งซึ่งจะรองรับแล้วก็พร้อมให้การสนับสนุนรัฐบาลก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวและจัดอีเวนท์ที่เป็นอีเวนต์ระดับโลกที่ดีที่สุดให้กับประเทศนี้เพื่อสร้างรายได้ให้กับคนไทยและประเทศไทยครับ ด่วนหัวหินซิตี้แถลงการลงดาบจากคลั่งสงกรานต์พ่วงน้อย หัวหินซิตี้ประกาศยกเลิกสัญญาสงกรานต์พ่วงน้อยหลังเหตุการณ์ทำร้ายคู่แข่งและผู้ตัดสิน สโมสรหัวหินซิตี้ประกาศยกเลิกสัญญากับสงกรานต์พ่วงน้อยอย่างเป็นทางการหลังเกิดเหตุการณ์ ความรุนแรงในเกมไทยลีกสามโซนตะวันตกโดยเปิดบ้านพ่ายราชประชา สองห้า เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับเกิดขึ้นในนาทีที่สิบสองขณะที่ราชประชานำอยู่ สามศูนย์ สงกรานต์แสดงความพฤติกรรมไม่เหมาะสมทำร้ายร่างกายนักเตะคู่แข่งด้วยการย่ำก่อนถูกใบแดงไล่ออกแต่หลังจากออกจากสนามเจ้าตัวกลับไม่ยอมหยุดและได้ทำร้ายร่างกายผู้ตัดสินจนเกิดความวุ่นวายในสนามจากพฤติกรรมดังกล่าวไม่เป็นไปตามมาตรการของสโมสรและ กีฬาฟุตบอลหัวหินซิตี้จึงได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับนักเตะรายนี้ในทันทีเพื่อเป็นการแสดงจุดยืนไม่สนับสนุนพฤติกรรมที่รุนแรงของวงการฟุตบอลไทย ขณะนี้รอการพิจารณาลงโทษเพิ่มเติมจากฝ่ายจัดการแข่งขันด้วยซึ่งคาดว่าสงกรานต์ผู้น้อยอาจจะต้องเผชิญกับโทษแบนและบทลงโทษทางวินัยเพิ่มเติมจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ด่วนทีมแชมป์เจลีกเล็งคว้าศุภณัฏฐ์เหมือนตา โด่งดังศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับ ตกเป็นเป้าหมายในการคว้าตัวของคาวาซากิฟอนตาเร่ทีมดังเจลีก สื่อต่างประเทศรายงานมาว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาปีกดาวรุ่งทีมชาติไทยของบุรีรัมย์กำลังได้รับความสนใจจากคาวาซากิฟอนตาเร่สโมสรชั้นนำดีกรีแชมป์แห่งศึกเจลีกญี่ปุ่น โดยดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งหมดสัญญายืมตัวกับ โอ เอส ลูเวนทีมจากลีกสูงสุดของเบลเยียมเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา และกลับมาระเบิดฟอร์มยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยลงสนามในศึกไทยลีกไปแล้ว เจ็ด นัดทำ หก ประตูกับ สี่ แอสซิสต์ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงทำให้คาวาซากิฟอนตาเร่ต้องการดาวเตะทีมชาติไทยรายนี้ไปร่วมทีมหากการเจรจาลุล่วงก็เป็นอีกก้าวสำคัญของแข้งไทยในการลุยศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะครับ ด่วนช่องถ่ายทอดสดบุรีรัมย์ยูไนเต็ดปะทะยะโฮดารุตักซิม สี่ มีนาคมนี้ตามเวลาประเทศไทย สามทุ่มตรงนะครับ ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport เดือดแน่ซุปเปอร์บิ๊กแมตช์แห่งอาเซียน บุรีรัมย์รับมือเสือใต้ยะโฮ เอ เอฟ ซี Elite สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ การแข่งขัน เอ เอฟ ซี Champions League Elite นะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมตัวแทนจากประเทศไทย พบยะโฮดารุตักซิม ทีมยักษ์ใหญ่แห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกนะครับ แข่งกันวันที่ สี่ มีนาคมนี้ ตามเวลาประเทศไทย สามทุ่มตรง ณ สนามบุรีรัมย์สเตเดียม ประเทศไทย ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport แฟนช้างศึกคิดว่าจะตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้หรือไม่ ไอ เอฟ เอ บี เปิดกฎหมายนะครับเปลี่ยนแปลงกฎผู้รักษาประตูถือบอลนาน ไอ เอฟ เอ บี ปรับกฎหมายผู้รักษาประตูถือบอลเกิน แปด วินาทีเสียลูกเตะมุมในทันที ไอ เอฟ เอ บี หรือคณะกรรมการสมาคมฟุตบอลระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์กรที่มีหน้าที่กำหนดและปรับปรุงกติกาฟุตบอลได้อนุมัติการเปลี่ยนแปลงกฎเกี่ยวกับการถือบอลของผู้รักษาประตูโดยเริ่มต้นบังคับใช้ตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปเดิมทีหากผู้รักษาประตูถือบอลนานเกิน หก วินาทีจะถูกลงโทษให้เสียฟรีคิก สอง จังหวะแต่กฎหมายปรับเป็นถ้าหากถือบอลนานเกิน แปด วินาทีจะเสียลูกเตะมุมแทน การปรับกฎในครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อเร่งจังหวะเกมลดการถ่วงเวลาและเพิ่มการทำประตูโดย ไอ เอฟ เอ บี มองว่าการให้ลูกเตะมุมเป็นบทลงโทษจะส่งผลกระทบต่อทีมรับมากขึ้นทำให้ผู้รักษาประตูต้องตัดสินใจเล่นบอลให้เร็วกว่าเดิมกฎหมายนี้จะถูกนำมาใช้ในทุกระดับการแข่งขันทั่วโลกตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปนะครับนี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามมีนาคมนะครับ